ก็สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องของเราเหมือนเดิมนะครับ jibbig thailand คลิปนี้เราก็จะพามาชมวัดภูม่านฟ้านะครับ นี่ก็เป็นหลวงพ่อแดงนะครับ เจ้าอาวาสวัดภูม่านฟ้านะครับ ผู้ที่ริเริ่มสร้างปราสาทแห่งนี้นะครับ ยังไงก็ฝากชมโฆษณาของช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นทุนในการทำคลิปต่อไปครับ นี่ก็เป็นหนังสือของทางกัมพูชานะครับ ว่าวัดภูม่านฟ้าไม่ได้ลอกเลียนแบบนครวัดนะครับ ก็ถ้าท่านใดแวะมาก็แวะกราบไหว้หลวงปู่หินก่อนนะครับ ที่ปราสาทหลวงปู่หินนะครับ แล้วก็ท่านใดมีจิตศรัทธานะครับ ก็ต้องบริจาคที่นี่แหละครับ ภายในด้านในก็จะมีตู้บริจาคอยู่ครับ ทั้งสองด้านเลยครับ วัดไม่มีเลขที่บัญชีนะครับ ท่านต้องมาให้โดยตัวเองครับ แล้วก็จะเจอภาพแกะสลักหินนะครับ ที่สวยงามอันดับต้นๆของทางวัดเลยครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นแผนที่ของวัดภูม่านฟ้านะครับ ถ้าท่านได้ผ่านถนนหมายเลขสองสี่นะครับ แล้วก็ผ่านมาที่อำเภอนางรองนะครับ วัดภูม่านฟ้าก็จะอยู่ห่างแยกนางรอง ประมาณ แปดถึงเก้า กิโลครับ หลังจากคลิปที่แล้วครับที่เราพาไปชม ที่ระเบียงคด ก็ถือว่าเป็นการ ก่อสร้างนี่แบบเริ่มรวดเร็วนะครับ ก็ถือว่า ทำได้เยอะมากเลยครับ เพราะว่าถ้าท่านได้ มาเห็นนี่ก็จะบอกว่า สวยงามและยิ่งใหญ่ครับ ช่วงนี้นี่ก็อากาศนี่ร้อนมากเลยครับ ก็แทบยืนตากแดดไม่ได้ครับ สี่สิบกว่าองศาครับ แต่ทางหลวงตาก็ ทำงานจนสุด ความสามารถเลยครับ ก็ส่งกำลังใจไปให้หลวงตาและทีมงานทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็นความยาวของระเบียงคดนะครับ ที่อยู่ทางด้านข้างนะครับ ก็ถ้าจะสังเกตนะครับ ทางด้านข้างนี่ก็เริ่มปลูกต้นไม้แล้วครับ ก็เป็นต้นตาลครับ นี่ครับ ยาวมากเลยครับ ต้องดูข้างนอกแล้วเปรียบเทียบเอาครับว่าความยาวประมาณไหนครับนี่ครับ เป็นไงครับ ระเบียงคด ยาวและยิ่งใหญ่มากเลยครับ ก็ต้องใช้เวลานานครับ นี่ขนาดแค่สร้างนะครับ ยังไม่แกะสลักเลยครับ นี่ก็เป็นหลวงตาที่แกะสลัก ที่จุดหอบรรณาลัยนะครับ พอท่านก็ขยันมากเลยครับ นี่ก็ ขนาดประมาณเกือบห้าโมงเย็นนะครับ ท่านก็ยังแกะอยู่เลยครับ ไปที่ไรก็เจอท่านแกะสลักที่นี่แหละครับ ที่หอบรรณาลัยครับ
เนี่ยการวางบัววางตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นมาถึงชั้นบนเนี่ยอันนี้มันสามเมตรสามเมตรสามสิบนี่ นะ ฐานบัวแต่ถ้าว่าฐานของตัวระเบียงคดมันอยู่ที่สามเมตร นะ
นี่ใช่ไหมครับสามเมตร
อ่า
โอ้ทำไมมันสูงอย่างล่ะ
แล้วเขานี่อันนั้นน่ะที่ที่นายมองเห็นเนี่ยที่เขาตอกเสา เข็มนี่ลูกมันจะอยู่ที่หกเมตรแต่มันจะสูงไหมล่ะมันมันสูง เท่าตัวพ่อเนี่ย เขาเนี่ยก็จะวางบัวเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมา
โอ้
แล้วลูกหมาก็จะขึ้นไปทำไอ้ระเบียงคดแบบนี้
อันนี้บ่
บนชั้นสองอีกทีหนึ่งนะ
อ๋อทำฐานสามชั้นใช่ไหม
เขาจะทำแบบนี้แหละเวียง วนไปเป็นระเบียงคด จนกระทั่งว่า อันที่สามนั่นก็จะมีซุ้มปราสาทอยู่ที่มุม
ขาดประธานนะครับ
สี่มุม นะ มันเป็นปราสาทแน่น มันมีอยู่สี่สี่มุมแล้วก็ ตัวกลางเป็นลัก
กวยถึงปราสาทประธานโอ้โห
นะ
ทับแต่ละชั้นแต่ละชั้น โอ้
แต่จะ อยู่ถึงได้สร้างขนาดนั้นไหมถ้าว่าแดดร้อนๆนี่ โอ้สังขารจะไปยังไงเนี่ย
โอ้ร้อน นี่ขนาดจะห้าโมงเย็นแล้วยังร้อนอยู่เลย
ก็ทำกำแพงถัดจากระเบียงคดอีกนะครับ ก็มีความสูงประมาณหกเมตรครับ ก็ถือว่าสูงมากเลยครับนี่ครับก็กำลังสร้างเลยครับ ก็คล้ายๆมีกำแพงสามชั้นก่อนถึงปราสาทประธานนะครับ นี่ก็เป็นนาคเจ็ดเศียรนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ที่อยู่ทางเข้าหน้าวัดตรงสะพานนาคราชนะครับ ก็ด้านข้างนี้ก็เริ่มวาดลวดลายนะครับ แล้วก็จะเริ่มแกะสลักครับ ส่วนนี้ก็เป็นหลังนาคเจ็ดเศียรนะครับ ก็ที่เราไปช่วง เดือนกุมภาของปีนี้นี่ก็เพิ่งแกะครับ
ก็สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ เราก็อยู่ที่วัดภูม่านฟ้านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้าหน้าวัดนะครับ เป็นสะพานนาคราชครับ ก็กำลังแกะสลักหัว นาคขนาดใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหลวงตากัน ทำงานกันครับ ฝุ่น
มุดเสาด้านหน้า
ก็ยังแกะสลักเป็นลายนะครับนะครับ เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ อ๋อ นี่หลวงตาทำมุกเสาหมดแล้วครับนี่ครับ ฝุ่น กับพ่อทางการหลวงตาครับ ครับ หลวงตาทำงานกันครับ
นี่ครับ การทำหุ้มเสาครับ คือตัดจากเสาเลยนะครับไม่ใช่เอาบัวมาประกบกันนะครับ พอตัดเสร็จก็ค่อยๆทุบเข้าไปแบบนี้ครับ
อ๋อตัดโอ้โห
ถ้าท่านใดมาชมใกล้ๆก็ ใส่หน้ากากกันฝุ่นมาด้วยนะครับเพราะว่าฝุ่นเยอะมากเลยครับนะครับ
นี่เป็นฐานอะไรครับ
เป็นฐานขององค์สิงหานครองค์ใหญ่
อ๋อเป็นฐานองค์สิงหานคร
ดูดูดูทางเข้าเนี่ย นี่นี่ประตูทางเข้า
อ๋อทางเข้าตรงกลางใช่ไหมครับ
เนี่ยทางเข้า
นี่เป็นฐานสิงหานคร
มันจะเชื่อมต่อ พญานาคใช่ไหม
ครับ
เชื่อมต่อพญานาคแล้วขึ้นขึ้นพระปรางตรงกลาง พระปรางตรงกลาง มันจะเป็นเป็นเป็นขั้นเป็นขั้นมา
อ๋อมันเป็นทางเข้าตรงไปพอดีใช่ไหมครับ
ทางเข้า
อ๋อตรงกลางสะพาน
พื้นที่ที่มาตรงนี้นะ ส่วนข้างหน้านี่ที่กำลังทำบันไดขึ้นนี่เป็นเป็นลานธรรม
อ๋อ
เป็นลานธรรมเด็ก นี่เป็นลานธรรม ลานธรรมเสร็จก็จะมีระเบียงคดเนี่ยเขาจะมีรอบมาสี่เหลี่ยมเลย
ฐานสีหานครเป็นองค์พระเหรอครับ
เป็นปราสาท
อ๋ออ๋อปราสาท
ที่อยู่ข้างบนอ่ะ บนสุด
ครับ
เป็นปราสาทใหญ่ เป็นสิงหานคร
เป็น อ๋อคล้ายๆเป็นปราสาทประธานใช่ไหม
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เรารอบๆนี้พื้นที่ตรงเนี้ย
ครับ
จะมีระเบียงคดข้างหน้าเห็นไหมที่ตรงนั้นสร้างได้ฝั่งเดียว
อ๋อครับ
แต่ยาวทั้งหมดเลยสี่ด้านหลุมล้อมล้อมรอบเลย ล้อมรอบองค์สิงหานคร
อ๋อสีหานครนี่เขาจะเริ่มสร้างตอนไหนครับหลวงหลวงตา
โอ้โห
น่าจะอีกนานนะครับ
ใช่
เพราะว่ากว่าระเบียงคดจะเสร็จอีกเนาะ
เรื่อย มันก็ทยอยขึ้นไปเรื่อยๆไอ้นี่สิเพราะเพราะว่าเขากั้นไม่ให้ดินไหลไง
อ๋อครับ
กั้นไม่ให้ดินไหลเพราะข้างในข้างในข้างบนเรียบร้อยหมดแล้วเฉพาะบริเวณ
มัน
ระเบียงคดรอบเนี่ยสี่สิบไร่อ่ะ
อ๋อครับเฉพาะฝั่งเดียวก็โอ้โห
เฉพาะ
ใหญ่นะครับยาวเลยครับ
สี่สิบไร่ทั้งหมดเลย
อ๋อนี่ฐานฐานก่อนไประเบียงคดอีกทีนึงใช่ไหมครับ
นะฮะฐานฐานขึ้นไปปุ๊บก็จะเป็นลานธรรม เป็นลานธรรมเสร็จแล้วก็จะเป็นระเบียงคด ยาวแล้วก็ ข้างหลังระเบียงคดก็จะเป็นสิงหานคร
อ๋อครับคล้ายๆเป็นปราสาทประธานเนาะ อ๋ออันนี้เอาต้น ต้นตาลใช่ไหมเนี่ย
ต้นตาลต้นตาล สู้แดดไม่ไหวตาม
โอ้โหไหวครับ
สู้แดดไม่
ไม่ไหวครับเดี๋ยวต้องต้องต้องหลบแดดครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้มาขับ เท่เท่เท่เห็นนี้เขาที่ขอลองขอลอง
อ๋อ นี่ครับหลังปราสาท สามปราสาทด้านหน้านะครับนี่ครับ ก็จะเริ่มปลูกต้นตาลแล้วครับ ก็ถ้าอนาคตถ้าออกใบนี่ก็ จะสวยงามมากครับก็จะเข้ากับตัวขนาดของตัวปราสาทนะครับ ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นเจดีย์องค์ปฐมนะครับ นี่ครับ เริ่มปลูก ต้นตาลไว้เยอะแล้วครับ นี่ครับ พอสักพักหนึ่งรถก็ ขนหินทรายครับมาส่งครับ ก็จะประดับ ตรงหน้าลานธรรมนะครับ ถ้าจะเข้าไปนี่ก็ ก่อนถึงระเบียงคดหรือปราสาทประธานนะครับ เพราะว่า กว่าที่เราจะเข้าไปปราสาทประธานได้นี่ก็ มีกำแพงอีกสามชั้นนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยครับ นี่ก็มีกำแพงล้อมรอบที่สามปราสาทขนาดใหญ่นะครับ ก็ที่อยู่จุดของหลวงปราสาทหลวงปู่หินนะครับ แล้วก็จะมีเสานางเลียงนะครับ ยาวไปเลยครับ มีจำนวนหลายร้อยต้นเลยครับ ก็เป็นต้นปาล์มครับที่ปลูกไว้ประดับกับของตัวปราสาทครับ ก็เป็นหลวงตาครับที่แกะสลักที่หอบรรณาลัยครับ ไม่แน่นะครับ อนาคตอาจจะเป็น มรดกโลกก็ได้ครับ โดยเฉพาะการแกะสลักที่ท่านได้เห็นนะครับ ก็เป็นลายหนึ่งเดียวในโลกเลยนะครับ ที่ทางวัดได้ผสมผสานยุคเก่ากับ ยุคใหม่ขึ้นมาครับ แล้วก็แกะกันให้เห็นด้วยครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายที่มีแรงศรัทธาช่วยกันสร้างขึ้นมาครับ ยังไงก็ เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ